ขอถามนิดหนึ่ง มีท่านใดที่ ที่เพิ่งมาเวทีวันนี้เป็นวันแรก ยกมือขึ้นหน่อยสิ อ้าวไม่เห็นแล้ว คืออย่างนี้ผมนั่งทานข้าวอยู่ ก็มี คุณป้าท่านหนึ่งท่านก็นั่งอยู่เงียบๆผมก็เลยถาม มาชุมนุมเลยครับ ท่านก็บอกว่า มาฟังการปราศัย แต่บ้านอยู่ที่ไหนล่ะ บอกว่าอยู่แถวตลาดภู มากับใครมาคนเดียว มาครั้งแรก ที่พูดตรงนี้ก็จะฝากพวกเราเนี่ย เวลาเห็นพี่น้อง ซึ่งไม่คุ้นหน้าคุ้นตา มานั่งอยู่ข้างๆเราเนี่ยพวกเราก็ช่วยดูแลกันหน่อยดีไหม อ้าวตบมือให้ตัวเอง นะครับท่านคงอยู่แถวหลังนั่นแหละ จริงๆผมมาวันนี้ผมมาส่งนายกอุ๊งอิ๊ง เพราะได้ข่าวว่าอุ๊งอิ๊งจะไปประเทศกัมพูชา ไปด้วยสาเหตุอะไรไม่ทราบ ผมก็แปลกใจอยู่ว่าอุ๊งอิ๊ง ทำไมไม่อยู่ทำเนียบล่ะ เธอก็คงจะรำคาญพวกเราน่ะนะครับ เพลงก็น่าจะเพลงสนุกสนุกเสียดสีอุ๊งอิ๊งทุกวัน เธอก็เลยรำคาญพวกเรามากก็เลยบินมันไป กัมพูชามันซะเลย ผมก็เลยฝากว่าอุ๊งอิ๊ง ไหนๆก็ไป กัมพูชาแล้วนี่ ก็ให้ พระท่านฮุนเซน พาไปเที่ยวบ่อนหน่อยสิ เอาจริงๆอยากให้อุ๊งอิ๊งไปเที่ยวบ่อนหน่อยสิ เพราะบ่อนในเขมรมันมีถึงร้อยห้าสิบบ่อน ถ่ายรูปเตะท่าด้วย แล้วก็สัมภาษณ์คนที่อยู่ในบ่อนด้วย พอมาถึงแล้วได้ข้อมูลดีๆว่าบ่อนมันสมควรจะสร้าง อุ๊งอิ๊งก็มาขึ้นเวทีตรงนี้แหละ พี่น้องให้เธอขึ้นไหม ขึ้นตรงนี้แหละก็สาธยายมันซะเลย ว่าคุณป้าคุณลุงกองทัพทามทั้งหลาย อิงไปดูมาแล้วที่พนมเปญ มันดีจริงๆเล่นแล้วก็รวย ผมก็จะได้พาพวกเรา ไปเล่นบอลบ้างเหมือนกันมันจะเป็นเหมือนนายกพูดไหม อันนี้จริงๆนะไม่ได้พูดประชดประชันใครหรอก นี่เรื่องแรก ส่วนเรื่องที่สองนี่ครับ ผมดูอาการ ขอเป็นหมอดูสักหน่อย เพราะว่างานนี้คงไปเจรจา หาทางว่า จะให้คุณพ่อบังเกิดเกล้านี่ไปต่างประเทศไปโดยช่องทางไหน คือวันนี้นะครับใครจะอะไรก็เถอะ ทักษิณคิดอย่างเดียวว่าทำยังไงตัวเองมันจึงจะรอด เพราะทุกอย่างมันกระชั้นชิดเข้ามาแล้วนะ อยู่ดีไม่ว่าดีมีการเรียกตั้งเทศบาลที่ธัญญะใช่ไหมครับ อยู่ดีๆลูกนายเบี้ยว นายเบี้ยวนี่ พ่อของเด็กที่ขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงคันงามนั่นแหละ แล้วก็อยากเป็นตัวแทนประชาชนด้วยนะ สมัครสทได้เบอร์สอง ก็คอยดูคะแนนจะได้สักกี่เท่าไหร่ ออกข่าวนะ บอกว่าขอโทษขอโพยไม่ได้เจตนา ไม่มีเจตนาจะขับรถไปชนรถ คนแก่ป้ากับลุง แต่อย่างใด แต่บังเอิญภาพมันฟ้องครับ พลเมืองดีที่ขับรถไปตามหลังน่ะเขาก็ถ่ายวิดีโอไว้ แต่เรื่องนี้นะครับ อุ๊งอิ๊งเธอก็ทราบ อุ๊งอิ๊งก็มาปฏิเสธเสียงแข็งเลย ไอ้ครอบครัวนายเบี้ยวนี่ กับนายพีทนี่ ไม่ได้สนิทกับอุ๊งอิ๊งหรอก ไม่ได้สนิทจะถามว่าไอ้ใครตัวไหนที่ไป ขึ้นเวทีเป็นประธานงานบวชน่ะ หน้าตาเหมือนพ่อนายกเลย หน้าเหลี่ยมๆ สืบไปสืบมาปรากฏว่า พี่ชายของนายพีทว่าที่สทน่ะ เป็นสสพรรคเพื่อไทย กวนเดียวกับอุ๊งอิ๊ง ก็เลยจะฝากพวกตระกูล นักการเมืองพรรคเพื่อไทยด้วยว่า อะไรดีนี่อุ๊งอิ๊งมันเห็นด้วย แต่ถ้าคุณทำความไม่ดีขึ้นมามันจะตัดหางปล่อยวัดทันที ไม่รู้จัก ก็อยากบอกว่า ถ้าไม่สนิทสนมคนอย่างทักษิณจะไปปราศัยเหรอครับ จัดเลี้ยงโต๊ะฟรี สามพัน โต๊ะ สามพัน โต๊ะโต๊ะละสิบคน สามหมื่นคน สามหมื่นคนกาคนละคะแนนมันก็ได้เป็นสทแล้ว ชาวบ้านแถวธัญญะดีใจเขาเชิญไปกินโต๊ะ เราไม่รู้ว่าเขาเป็นกี่ปีนะครับ พูดกับพูดนะ ไอ้รถบีเอ็มป้ายแดงน่ะ รับพังเงินเดือนพ่อมันจะกี่บาทเงินเดือนนายกน่ะ ใครจะไม่เคยเป็น นิดเดียว มันไปซื้อคันรถคันละสองสามล้านได้ยังไง ถ้ามันไม่เกี่ยวกับ คอรับ อาชาตินี้ไม่เติมเดี๋ยวมันฟ้องเอาแต่ก็สังเกตนะครับ ไอ้ลูกของคนที่เกเรเกตุงที่สุด ในแต่ละจังหวัด เชื่อผมไหม ลูกหลาน โดยเฉพาะเด็กผู้ชายนี่ เล่นไพ่ติดการพนันขายยาบ้า หนีไม่พ้นลูกนักการเมือง ตามมาด้วยลูกผู้กำกับ เชื่อผมเถอะ เกเรที่สุดคือลูกนักการเมืองกับลูกผู้กำกับ ทำไมล่ะมันไม่กลัวตำรวจมันจะกลัวทำไมตำรวจพ่อมัน ไอ้นักการเมืองมันจะกลัวใครล่ะ เอาเงินซื้อเอาหมด เวลาตายก่อนน้ำแข็งอ่ะพูดก็พูดนะครับ ฝากถึงพี่น้องทั้งประเทศ ไอ้ทุกคนมันก็ตายทั้งนั้นแหละ ถ้าตาย ไม่มีเงินซื้อน้ำแข็งไปเอากับนายอำเภอ กฎหมายเขียนไปเลย ใครตาย ไปรับค่าทำศพจากนายอำเภอ สามพันบาท ถ้าไม่มีค้างเท่าแก่น้ำแข็งไปก่อน ถ้าสสยกน้ำแข็งไปให้บอกว่าเอาคืนไปเถอะสส ได้จากนายอำเภอแล้ว อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับ พูดความจริง ใครตายสักกระเดียวกระเดียวไม่มีเงินซื้อโลงไปเอาจากปลัดอาวุโสไปเอาจากนายอำเภอ เรื่องอย่างนี้ไม่เคยมีใครเล่าให้ฟังหรอกใช่ไหม ก็ถือว่าผมเล่าให้ฟังก่อนแล้วกัน พอแพทย์ขอน้ำแข็งสอสอเดี๋ยวพอเธอ มันดูถูกเรา เอาวกมากทมหน่อยหนึ่ง ตอนเราชุมนุมใหม่ๆจะมีพี่น้องตกทุกข์ได้ยากแทบไม่มีบ้านอยู่เลยนะครับ เต็ม แต่ตอนนี้พี่น้องว่าคนเหล่านั้นหายไปไหน ผมก็ไปสืบเหมือนกัน พวกเขาว่าถนนราชดำเนินไม่มีแม้แต่คนเดียว นานๆแถวสี่แยกคอกวัวก็มีอยู่ไม่เกินสิบคน แต่พี่น้องไร้บ้านเหล่านั้นครับ เลยเข้าไปในกลางกรุงเทพ เลยเข้าไปแถวแถว ถนนหน้า ศาลาว่าการกทม คนยากคนจนไปแทรกอยู่แถวนั้นแหละครับ ผมก็ไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทางกทมเขาบอกว่า พี่น้องประชาชนเหล่านี้ถ้าปล่อยให้มาอยู่ถนนราชดำเนิน มันเป็นภาพที่ไม่เจริญหูเจริญตา ของฝรั่งมังค่า ก็เลยขับไล่ไขส่งไปอยู่ตามตอกตามหลืบ ผมก็เลยถามเลยว่าคุณ อุ๊งอิ๊ง ผู้ว่าชัชชาติก็เป็นพรรคเพื่อไทยใช่ไหม โดยสถานะชัชชาติก็คือลูกน้องของอุ๊งอิ๊ง ไอเสียหนูก็เป็นลูกน้องของอุ๊งอิ๊งใช่ไหม ประชาชนแค่สองสามพันคนทำไมคุณไม่หาบ้านให้เขาอยู่ หางานให้เขาทำ ถ้าเจ็บป่วยก็หาโรงพยาบาลให้เขาอยู่ที่ แพทย์กทมก็มีหมอกทมก็มี แต่นี่ไล่คนทั้งคนเลยนะครับ ไล่ไปอยู่ตามตอกตามศอกตามหลืบ ถ้าคุณแก้ไม่ได้ก็ ก็ยุบพรรคคุณทิ้งเถอะพรรคเพื่อไทยนะ พรรคเผาไทยอ่ะ เอาวกมาวันนี้ อีเล็กแท้ๆจะไปเที่ยวพนมเปญมันจะไปทำไม นอกจากไปหลอกคุณเซนอีกใช่ไหม เพราะเที่ยวก่อนเนี่ยปากดีนักทักษิณน่ะ ทรัพยากรใต้เกาะกูด มีเท่าไหร่สูบขึ้นมาแบ่งกันคนละครึ่ง ไอ้ทักษิณมันว่า แล้วมันถามพวกเราสักคำไหม ทหารเรือเขาบอกว่าเขาเฝ้าอยู่ตลอด ถ้าแน่จริงมาขุดเลย ถ้าไม่เจอตอร์ปิโด เอาถ้าผู้ทหารนะครับเกิดมาผมก็เพิ่งเห็นยุคนี้แหละ สมัยก่อนนายกไปไหนนี่ผบ.ทบ.เดินตามก้นใช่ไหม สมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตร หลายคนอย่าเข้าใจผิดเลยว่าเอ้าลุงตู่ เป็นอะไรกับยิ่งลักษณ์ เช้าค่ำบ่ายเย็น เจอยิ่งลักษณ์ที่ไหนเจอลุงตู่ที่นั่นใช่ไหม ไม่รู้ละเป็นอะไรไม่ทราบ แต่มายุคนี้ อุ๊งอิ๊งเป็นนายก แม้แต่จ่าก็ไม่เดินตามก้น ก็อยากจะบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊ง ทหารเนี่ยเขาไม่เชื่อคุณแล้ว อย่าว่าแต่อุ๊งอิ๊งเลยต่อให้ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเข้าเน่าน่ะทหารเขาไม่ศรัทธาแล้ว บ้านนี้มันกลายเป็นสองก๊กสองเหล่าแล้วล่ะ มันเป็นไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นน่ะอุ๊งอิ๊งถ้าจะไปน่ะนะไปบอกฮุนเซนบอกฮุนเซน ไอ้เรื่องพ่อสัญญาว่า จะแบ่งทรัพยากรคนละครึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะพี่น้องคนไทยเขาไม่เอาด้วย ขนาดจะทำคาสิโนแค่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ยอม เพราะฉะนั้นมีทางเดียวผมแนะนำก็คือไปคุยกับ ฮุนเซนและหาทางพาพ่อไปซะ จะไปสู่ที่ชอบที่ไหนก็เชิญเถอะ แต่ถ้าไปมาอยู่เมืองไทยนี่ไม่รอดคุก พี่น้องจะถามว่าไม่รอดคุกเรื่องอะไร วันนี้มีข่าวดีทราบไหม คณะกรรมการ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เขาไปสืบไปสอบดูแล้วครับ ทั้งสิบสี่น่ะ กรรมการเขาบอกว่าเอ้าตายแล้ว ไอ้ทักษิณมาโดยไม่ชอบ กรรมการสิทธิมนุษยชนก็เลยทำหนังสือถึงผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับหนังสือจาก กรรมการสิทธิ์ทำยังไงครับ ก็ยื่นหนังสือให้ศาลปกครอง ให้ศาลปกครองวินิจฉัยว่า คำสั่งของกรมราชทัณฑ์ ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เพราะกรรมการสิทธิ์บอกว่าคำสั่งของกรมราชทัณฑ์ มันขัดแย้งกับ กฎหมายปวิอาญามาตราสองสี่หก ถ้าศาลปกครองพิพากษาออกมาบอกว่าเห็นด้วยกับกรรมการสิทธิ์ คำสั่งของทวีสอดส่องก็ตาม ปลัดกระทรวงยุติธรรมก็ตาม อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ตาม แพทย์ราชทัณฑ์ก็ตาม แพทย์ตำรวจก็ตาม อ้าวเป็นต้น ถ้าศาลบอกว่าเป็นคำสั่งที่ขัดต่อกฎหมาย ศาลพิพากษาว่าให้เป็นโมฆะ อะไรเกิดขึ้นถ้ามีสอดส่องก็จะติดคุก ปลัดกระทรวงยุติธรรมก็ติดคุก หมอตำรวจ หมอคุก ก็จะติดคุกด้วย ทั้งๆที่ก็อยู่ในคุก คือคืออย่ามาทำเป็นเรื่องล้อเล่น กฎหมายฉบับนี้ใครเป็นคนแก้พี่น้องทราบไหม คำสั่งนี้แก้ตั้งแต่สมัยนาย นายสมศักดิ์เทพสุทิน เป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม เขาแก้แก้เรียบร้อย เขาคิดว่าคนอย่างพวกเราอ่านหนังสือไม่ออก อ่านกฎหมายไม่เป็น น้อยแน่มานึกได้ที่สมศักดิ์ได้เป็นรัฐมนตรี กระทรวงสาธารณสุขก็เพราะทักษิณตั้งให้เป็น มาวันนี้ก็ทำทีสมศักดิ์ก็ไปอยู่กระทรวงแพทย์ ทั้งๆที่ฉีดยามันก็ฉีดไม่เป็น ไปนั่งปอหลออยู่กระทรวงแพทย์ แล้วก็ให้ทวีสอดส่อง ไอ้เจ้านี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวขอให้เป็นยุติธรรมก็เป็น ขอให้เซ็นอะไรก็เซ็นหมด ทำไมบื้ออย่างนั้นก็ไม่ทราบ ก็ดีนะสาธุไอ้ศาลพิพากษาติดคุก ให้ทวีสอดส่องติดคุกบ้างก็ยังดีเนาะ แล้วก็ติดคุกเดียวกับทักษิณนั่นแหละมันจะได้ไม่เหงา อย่างน้อยติดคุกเจ็ดสิบแปดสิบคนมันก็สนุกดีอ่ะ ให้มันติดบ้าง เพราะที่ผ่านมามีแต่พวกเราติด พอพูดถึงตรงนี้ผมพาดพิงถึงมาตรา วิอาญาสองสี่หก ปวิอาญาสองสี่หกมันมีมานานนมนานกาเลนะครับเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ช่างหัวมันเถอะนานมากแล้ว ปรากฏว่าคนที่ไปค้นเจอเป็นสส ชาญชัยอิสระเสนารักษ์ เป็นสสจังหวัดนครนายก ท่านมันท่านบอกว่ามันไม่เคยมีคดีหนึ่ง คดีนี้เกิดที่จันทบุรี มีผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งถูกจำคุก แล้วก็คลอดลูกในคุก ทนายไปเจอเข้าเขาเลยไปปรึกษากับศาล มันเวทนาน่าสงสาร คลอดก็คลอดในคุก กินนมก็กินนมในคุก ทั้งๆที่เด็กมันไม่ได้ผิด ศาลว่าแม่ผิด แต่แม่จะไม่ให้ลูกเข้าคุกก็ไม่ได้เพราะนมมันอยู่ในคุก ผลสุดท้ายลูกก็ติดคุก ทนายก็เลยคุยกับศาลศาลบอกว่าอ้าวมันมีมาตราปวิอาญาสองสี่หก กรณีแม่ลูกอ่อนน่ะ ให้แม่ลูกอ่อน ทุเลาการ ติดคุกไว้ก่อน เอาลูกไปเลี้ยงที่บ้าน สามปีผ่านไปลูกวิ่งได้แม่ค่อยมาติดคุก งานนี้เหมือนกัน งานนี้สว ชาญชัยอิสระเสนารักษ์ไม่ใช่สวสส แล้วก็เป็นทนาย ผมอธิบายความให้ท่านฟังว่า แล้วมันเกี่ยวยังไง คืออย่างนี้ครับปวิอาญา สองสี่หกเขียนได้บอกว่า ใครก็ตาม ถูกศาลพิพากษาให้จำคุก และบังเอิญไอ้คนที่ถูกศาลพิพากษาให้จำคุกน่ะ บังเอิญมันเป็นบ้า มีใบรับรองแพทย์ว่าเป็นบ้า ศาลรู้เอง อัยการก็ทราบ บางทีลูกเมียเขาบอกศาล ว่าที่ศาลตัดสินให้เขาติดคุกน่ะเขาเป็นบ้านะ กินยาโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ที่อุบลอยู่ หมอก็บอกว่าเป็นบ้า ถ้ารู้อย่างนั้นนำเรื่องไปบอกศาล ศาลก็จะบอกว่านายทักษิณชินวัตรเนื่องจากหมอว่าคุณเป็นบ้า เพราะฉะนั้นปลดทักษิณเดี๋ยวนี้เอาไปส่งที่โรงพยาบาลบ้า เอาอันนี้ข้อกฎหมาย หลังจากนั้น หมอก็รักษาอย่างดี หายแล้ว หายเมื่อไหร่หมอมีหน้าที่ นำนายทักษิณที่เป็นคนดีแล้วหายบ้าแล้วนะมาให้ศาล ศาลก็จับทักษิณไปติดคุกปีหนึ่ง อันนี้เรื่องจริง หรือประการที่สอง ประการที่สอง ถ้าทักษิณป่วยป่วยหนักจริงๆ จนหมอตุล เขียนใบรับรองแพทย์เลยศาลที่เคารพ ถ้าส่งนักถ้าส่งคนป่วย ส่งนักโทษชื่อทักษิณติดคุกนี่ ทักษิณอยู่ไม่นานตายแง่แก่ นิมนต์ท่านจันทร์เตรียมรอรับแต่ศพได้เลย ถ้าเป็นอย่างนั้น หมอตุลก็นำเรื่องนี้ไปให้ศาล ศาลบอกว่าเอ้าหมอตุลบอกว่าถ้าจับทักษิณไปติดคุกทักษิณตายแน่หมอก็มีคำสั่งว่าให้จับทักษิณไปรักษาตัวให้ดี ให้รอดตายก่อน รอดตายเมื่อไหร่แข็งแรงเมื่อไหร่เตะกระสอบได้เมื่อไหร่ให้เอาทักษิณมาติดคุกปีหนึ่ง อันนี้มันข้อกฎหมาย ไอ้ส่วนเรื่องลูกไม่พูดเพราะว่าทักษิณเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้หญิง มีแค่นี้แหละ หนึ่งถ้าจับติดคุกป่วยศาลว่าไม่ต้องติด สองเป็นบ้า รู้ว่าเป็นบ้าก็ไม่ต้องติดไปรักษาตัวก่อน นี่มาตราสองสี่หก แต่มาวันนี้ ทักษิณแกไม่ได้บ้านี่ ถ้าบ้าจะไปเชิญมินออกไลน์มาเจรจาความเมืองนะ จะไปเชิญอันวามาคุยกันเรื่องอะไรก็ไม่ทราบ หรือว่าหรือว่าบ้าก็บ้าไม่พอปัว นี่คือทักษิณชินวัตร เพราะฉะนั้น ก็คอยดูว่าศาลปกครองจะวินิจฉัยยังไง ถ้าศาลปกครองวินิจฉัยว่า ไอ้คำสั่งให้ทักษิณไปอยู่ชั้นสิบสี่ เป็นโมฆะ แค่นั้นแหละครับคนที่พาทักษิณไปชั้นสิบสี่ติดคุกหมด ทักษิณก็หนีไม่รอดด้วย แต่ทักษิณเนี่ยสบายใจเพราะว่ายังไงก็ติดแค่ปีเดียว แต่วันนี้ฝากไปถึง แพทยสภาสักนิดหนึ่ง ผมก็สืบสอบมาเหมือนกัน มีกรรมการแพทยสภาบางคนกระทำตัว ไม่เหมาะสม กำลังวิ่งไปบ้านคนโน้นวิ่งไปบ้านคนนี้เสนอเงินไปให้พวก เงินมันก็ไม่ใช่เลขสามหลักเลยนะครับ แค่เลขสองหลัก บางคนก็มียศด้วย ไอ้ยศแค่ในพันน่ะ ผมว่าอย่าไปสุ่มอย่าไปเสี่ยงเลย อย่าไปคิดว่า คนอื่นเขาจะไม่ทราบ ขนาดนายสมบูรณ์ ไม่ได้ไปข้องเกี่ยวกับแพทย์ผมก็ยังพอรู้ว่าใครเป็นใคร แต่ที่แน่ๆฝากแพทย์ไปว่า ไอ้ช่วงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันน่ะ ถาม ถ้าทักษิณป่วยจริงทำไมลูกทักษิณไปเที่ยวญี่ปุ่น มันจะบ้าหรือเพราะมันกำลังจะตาย พาผัวไปเที่ยวญี่ปุ่น ลูกคนไหนล่ะก็เองเองนี่แหละ แล้วก็ถามเลยอีก ไอ้สสพรรคเพื่อไทยน่ะ บางคนร้อยวันพันปีมันไม่เคยตีกอล์ฟเลย ผมก็ไม่เคยตีอ่ะ ตีก็คงไม่ถูกอ่ะ แล้วมันแห่กันไปทำไมสนามกอล์ฟอันพาย ที่วัดใหญ่เนียมนะ ถ้าทักษิณไม่โผล่อยู่ที่นั่นใช่ไหม ก็ฝากแพทยสภาพี่ด้วย ขนาดนายสมบูรณ์ก็ยังทราบ ว่าสสซื้อผลหมากรากไม้ไปต้อนรับคุณทักษิณที่สนามกอล์ฟอันพาย ทักษิณก็นอนอยู่ที่นั่นแหละ ถ้าทักษิณไม่อยู่ที่นั่น สังเกตไหม ตึกสันติสี่นี่ถ้าทักษิณอยู่เชื่อผมเถอะรัฐมนตรียุติธรรมก็ต้องไปเยี่ยมบ้างแหละใช่ไหม ไม่เคยเห็นเสรีสอดส่องโผล่ไปเลย โผล่ไปเฉพาะผู้การเสรีเตมียเวท บอกคุณทักษิณไว้ก่อน ทักษิณก็กะจะยืมปากเสรี แต่ทักษิณลืมไปว่าคนอย่างเสรีเตมียเวท เคยจับกำนันป๊อมาแล้วใช่ไหม เคยจับไอ้ห้อยร้อยยี่สิบมาแล้วใช่ไหม เสรีไปน่ะเอาพลขับไป คนละคน ไปทำไม เสรี ไปเตรียมเป็นพยานศาล เพื่อจะบอกว่าทักษิณชินวัตรมันไม่ได้อยู่ที่นั่น ใครมันจะตบตาตำรวจได้ ไม่ใช่ตำรวจธรรมดาเป็นถึงอธิบดีกรมตำรวจ เสรีบอกว่าท่านเองเนี่ยเคยไปเยี่ยมทักษิณที่ดูไบสี่ห้าครั้ง ไปทุกครั้งทักษิณก็โกหกท่าน บอกว่าใจท่านเสรีเตมียเวทเป็นรองนายกรัฐมนตรี ดูแลตำรวจ ที่ไหนได้ถูกหลอก มาวันนี้เสรีขนาด จำแม่บ้าน จำแม่บ้านที่ทำข้าวเหนียวมะม่วงมาให้กิน รู้จักชื่อด้วย คือเจตนาเสรีต้องการไปจับผิดทักษิณว่ามันป่วยจริงหรือป่วยเล่นๆเฉพาะปากของเสรีคนเดียวที่จบแล้ว และเสรีก็รู้หมดว่าสสคนไหนที่ไปสนามกอล์ฟอันพายบ้าง ไปเยี่ยมทักษิณนะ สวัสดีครับ